แล้วแต่กู้ภัยเองก็ยังพลาดนะคะคุณกำภู
เฮ้ยมีเหรอกู้ภัยพลาด
อ่ะ จับ งูงูฉกอ่ะโอ้เอ็นขาดเลยอ่ะเย็บไปห้าสิบเข็มเดี๋ยวดูนะคะ
อืม ฉกเอ็นขาดเลยเหรอ
ใช่อันนี้เป็นงูเหลือม
อุ้ย อันนี้ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่เป็นเหลือมค่ะนี่จับได้แล้ว
ไอเหลือมไม่มีพิษ
มันไม่มีพิษแต่ฟันมันคมเดี๋ยวให้ดูจังหวะที่เขาจะใส่กระสอบนะคะคือจับได้เรียบร้อยแล้วแหละอันนี้ที่โคราช จับได้เรียบร้อยแล้วดูก็ไม่มีปัญหาอะไร
เฮ้ย
เนี่ย
โอ้ยมันฉกเอาเลยอะ
เออ
เอา ไหนดูจังหวะฉกอีกทีดูจังหวะฉกอีกที
โดนเข้าที่มือ
ดูจังหวะฉกอีกที มันเรามองไม่ทันไง
เร็วนะเวลาเขาสู้อ่ะ
เออเอาดูนะฮะท่านผู้ชมครับว่ามันไปเอาจังหวะไหนเพราะว่านี่เขาก็จับคอมันอยู่นะเอ้ยไม่ใช่จับคอจับหางเหรอ
จับคอ
ส่วนที่จับคือหางหรือคอ
คอ
อ่ะคอนะ จับคออยู่นะ นี่แกก็มือมือซ้ายแกก็จับคออยู่นะ เฮ้ยไม่ใช่เขาจับหาง
จับคอหรือจับหางจับหางใช่ไหม
จับหางอะสิ
อ๋อ โอ้โหดูไปยากดู
ก็ถึงว่าทำไมมันไปฉกแกได้เพราะว่าแกจับที่หางไง
อื ม
อ๋อคอเอาไม้ทับไว้
อ๋อ
แล้วบังเอิญว่าคนเอาไม้ทับไม้ทับคอน่ะ
อ๋อ
มันหลุดออกจากไม้อะดิ จังหวะนั้นน่ะ คือ ทำคนละหน้าที่ไงอีกคนหนึ่งทับคอมันไว้นี่เห็นไหมเห็นไม้ไหม
อาจจะประสานกันไม่ค่อยดีนะคะโอ้โห
นี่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 
ฉกเข้าที่มือเลยอ่ะ
แล้วมันหลุดออกจากไม้
โอ้ คุณสุวัฒน์เจริญศรีนะคะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเมตตาธรรม
อืม
จริงๆมีเพื่อนไปตั้งสามคนนะคะเข้าไปที่บ้านในซอยเบญจรงค์แปดอำเภอเมืองนครราชสีมา
โอ้โหรอยขบ
รอยกัดเนี่ยทำให้แกต้องเย็บไปห้าสิบเข็ม
เออ ห้าสิบเข็มเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ห้าสิบเข็มกว่าๆด้วยนะคะเนี่ย
โอ้
เนี่ยค่ะโอ้โหแผลเนี่ยเวอะหวะเลยนะคะ
เอ๊ะมันฉกทีเดียวเองนะ
ใช่แต่ความคม ความใหญ่ของมันนะคะข้อมือขวาของแกเนี่ย
คือเรียกว่างับนี่เข้าไปนี่ครบ
ใช่
คืองับมือได้แบบเต็มเต็มข้อมือเลย
อืม อืม เอ็นขาดค่ะ
โอ้
ที่ต้องเย็บเยอะเพราะว่าเอ็นขาดนะคะ
ขนาดแกใส่ถุงมือด้วยนะคุณรัชนี
ใช่แต่ว่ามันกัดตรงที่ไม่ใช่ถุงมือนะคะตรงข้อมือ
เออ โอ
โอ้้พลาดนะคะก็เนี่ย
นี่แหละครับ บางทีเราคิดว่าเอองูพวกนี้ไม่มีพิษแต่มันมีฟัน
อืม
แต่มันก็เหมือนมีพิษเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าฟันมันเนี่ยไปมีเขาเรียกสกปรก
อืม ก็บาดทะยักกินได้เหมือนกันอืม
อะไรเงี้ย ชะ ติดเชื้อติดเชื้อ
ใช่
เออ
ติดเชื้อใช่ไหมอืม
ติดเชื้อ บาดทะยักมันมาจากพวกเหล็กพวกอะไร
อ๋อเหรอคะอืมโอ้นี่เรียนมา
ครับ ครับเอาเรียนมาเรียนมารู้เรื่องงูครับ
ฮะ เรียนมา <laughs> เรื่องหมอหมอหมอนวด
รู้ดี อืม อย่าโยนเข้ามานะ
<laughs> เออ
เออ
โอ้